ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 019 922 บน 3 ตัวตรงๆ ครับพี่น้อง 922 ล่าง 2 ตัว 99 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมพารวยก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วครับ บ่ทันโชคทันหมาน บ่ต้องเสียใจครับพี่น้องครับ เลขออกงามขนาดครับผม ครับ สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะครับเนาะ ครับ ดวงอีหลีพี่น้องครับ ของเรานี่เนาะครับเนาะ ครับ เป็นเรื่องของดวงของวาสนากัน ครับ สำหรับ ID ไลน์ข้างล่างที่พี่น้องเห็นกะฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ต้องการเนาะครับเนาะ ครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับหวยหุ้นครับผม จะมีให้พี่ให้น้องครับผมได้ลุ้นกันอยู่หมดมื้อครับผม ก็คือหวยหุ้นเนาะครับเนาะ ครับ ท่านใดที่บ่เคยครับผม รับชม บ่เคยเห็นผลงานหวยหุ้นของบ่าวแหลมกะอย่าลืมครับพี่น้อง แอดไลน์กันเข้ามาครับผม มาเบิ่งกันแล้วครับ บ่มักบ่ชอบกะออกจากห้องไลน์กะได้เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดครับผม ครับ ที่ชื่นชอบครับผม หรือว่าอยากลองเบิ่งครับผม กะแอดไลน์เข้ามา ID ไลน์กะ 0989918208 0989918208 ครับผม ครับ เข้าฟรีครับพี่น้องครับ หลายท่านอาจจะบ่อยากบ่กล้าเนาะครับเนาะ ครับ เนื่องด้วยย้านมีค่าใช้จ่ายครับผม ครับ กลุ่มของบ่าวแหลมเข้าฟรีครับผม ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนกันเลย ครับ มาเบิ่งครับผม สำหรับหวยลาวของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมากันเนาะครับเนาะ ครับ วันที่ 20 ครับผม ครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ครับ เลขออก 9922 ครับผม บ่ติดมานำเลยจักตัวครับพี่น้อง ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนกันเนาะครับเนาะ ครับ กะบ่มีฮอดรางวัลใกล้เคียงหมดแหละครับผม ครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ พยายามย้ำกับพี่กับน้องกันอยู่ครับ กะเบิ่งเอาไว้ครับผม เอาไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เป็นตัวอย่างเอาไว้ไปเทียบไปเคียงกันหลายๆ สำนัก หลายๆ ครูบาอาจารย์ครับ พี่น้องจะได้ปังๆ กันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กะเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ อดใจรอเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ ในงวดที่จะถึงกัน ขออนุญาตนะครับเนาะ ปรับมุมกล้องให้ชัดๆ ครับ ในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง ก็คือครับ วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 ลาวพัฒนาครับผม บ่าวแหลมพารวย งวดนี้พาพี่พาน้องรวยอีหลีเด้อ บ่าวแหลมเอ้ย มาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง ครับ ในส่วนของเลขวิ่งครับ บนล่าง วิ่งรูด ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม บ่าวแหลมมีให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะ เอาไปเทียบเคียงกัน 2 ตัว 5 กับ 1 ครับผม ครับ ระหว่าง 2 ตัวนี้ขออนุญาตนะครับเนาะ เด่นให้พี่ให้น้องครับผม เด่น 1 รอง 5 ครับ สำหรับตัวเด่นเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันครับผม ลองเอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับ กับสำนักอื่นๆ ที่พี่น้องชื่นชอบกัน มาเบิ่งตัวเด่นกันเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผม งวดนี้เนาะครับเนาะ 18 ครับพี่น้อง เน้นๆ กันเลยครับผม ครับ สำหรับครับผมตัวกันตัวรองกันเนาะครับเนาะ 17 75 51 58 ครับ สำหรับงวดนี้ขอเอาตัวกันไปไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ กัน 82 ครับผม ตัวเดียวครับพี่น้องครับ เพราะว่าเลขบ่าวแหลมนี่มักจะขึ้นจะลงเพียงแต้มเดียวครับผม 71 อาจจะเป็น 82 หรือ ขออนุญาตครับผม จริงจะเป็น 28 ครับ 18 28 ครับผม ครับ พี่น้องจะไปขึ้นหน้าขึ้นหลังกะอันนั้นแล้วแต่พี่แต่น้องเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับบ่าวแหลมกะครับ มีตัวกันมาฝากกัน มาเบิ่งในส่วนของเลข 3 ตัวครับพี่น้อง เลข 3 ตัวก็จะมี 175 171 178 758 518 ขออนุญาตนิดนึง มันพอๆ กัน ยับออกกันจักหน่อย ครับผม ขออนุญาตพี่น้อง 518 ครับ ครับ สำหรับเลข 3 ตัวเนาะพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่ว่ามีหลายครับผม ตัวละบาทกะ ครับผม อยู่นี่ก็ 6 บาท 5 บาทเนาะพี่น้อง ครับ 10 บาท เอาไว้ลุ้นครับผม ครับ เต็มที่เลยพี่น้อง ครับ จัดเบิดมีคือวานครับ 10 บาท ฝากกันเอาไว้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอก็บ่สนับสนุนให้พี่น้อง FC เล่นการพนันเนาะครับเนาะ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงทายครับผม เสี่ยงเวลามันถูก พี่น้อง FC ก็มีความสุขกันเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมว่าเฮ็ดหยังก็ตาม ให้มีความสุขครับ อย่าให้มีความทุกข์ครับผม เพราะว่าเฮาบ่ค่อยพากันมักกันปานใดดอกครับผม สำหรับความทุกข์ แต่พี่น้องก็จะสลัดกันออกยากครับ ดังนั้นครับผม ครับ ก็อย่าลืมครับผม พิจารณากันดูๆ เนาะครับเนาะ มาเบิ่งในส่วนของเลข 4 ตัวครับผม 7144 ครับ 5366 ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นเลข 3 ตัว 2 ตัว หรือว่า 4 ตัวเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC อาจจะสังเกตว่าบ่เหมือนกัน ซึ่งตัวเลขนี้จะคนละสูตร เลข 4 ตัวกะคนละสูตร 3 ตัวเนาะครับเนาะ กับ 2 ตัวนี่สูตรเดียวกัน ฝากเอาไว้ครับพี่น้อง สำหรับตัวเน้นกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเน้นแม่นจั่งใด ถ้าว่ามันหลายตัวกะอย่าลืมครับผม สำหรับตัวเน้นครับผม มีโอกาสครับ สำหรับเลขบ่าวแหลม ตัวกันนี่ก็บ่ควรพลาดครับพี่น้อง ตัวกันตัวรอง ครับ เลข 3 ตัว เน้นให้พี่ให้น้องครับผม เพียงตัวเดียวหางเดียวครับ ตัวรองพี่น้องมักชอบกะพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลข 4 ตัวก็เน้นให้หางเดียวคือกันครับผม ครับ แล้วแต่พี่น้องเนาะครับเนาะ เอาไปพิจารณากันเบิ่ง เสียงลูกชายบิดคิงแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ อัดคลิปแต่เช้าๆ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ กะอย่าลืมครับพี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม กับตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับผม ฝากเอาไว้ครับ ทั้งสองช่องครับพี่น้อง ก้าวพารวย บ่าวแหลมพารวยครับผม สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ กะขอให้โชคให้หมานกันทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับท่านใดที่ครับผม คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวแหลมโดยดีเสมอมาครับผม ครับ คอย คอมเมนต์ คอยติดตามให้กำลังใจกันเรื่อยๆ ครับผม ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาผิดพลาดไปแล้วก็ขอกราบประทานอภัยพี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับงวดนี้ก็มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งเอาไปพิจารณาครับผม เอาไปเทียบเคียงกับสำนักอื่นๆ ที่พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนชื่นชอบกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอฝากเอาไว้ครับผม กับเลขลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับผม ฟันเน้นๆ เลยพี่น้อง 18 ครับผม ครับ มันจะมา 18 หรือสิ 28 เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมครับพี่น้อง ตัวเด่นตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับ บ่เด่นบ่เน้นก็คือบ่เด่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแหลมนี่ก็เว้าให้งงแต่เช้าแท้น้อ สิว่าเด้ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องปังๆ ทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับผม